โอ๊ย ทำไมเราถึงต้องเดินบนถนนด้วยฉันไม่เข้าใจอ่ะ อุ้ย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 
ไปเดินไปแล้วว่ะเพื่อน
โอ๊ย กูเริ่มสนุกแล้วกูเริ่มไม่กลัวแล้ว
ใกล้รถอีกแล้ว ถนนฟุตบาท นี่ค่ะตัวการเลยนะคนนี้ ฟุตบาทมีไม่เดิน ไอ้กูเดินเฉียดโลไอ้กูเดินเฉียดโล Truly India
เออนี่คืออินเดียที่แท้
และแล้วเราก็ได้เข้าถึงแก่น
นี่คือตลาดที่แท้จริง
แก่นอันโหดร้าย
ไม่ใช่ตลาดหน้าบ้านที่เทปุระอะ
ตอนนี้อยู่ไหนคะ
อยู่ในเดลี
ไอ้ที่
ไม่รู้ตรงไหนของเดลีเหมือนกันแต่ว่าคนชุกๆมาก
คนเยอะมาก
Oh my god เออ Oh my god เลยมึง
เออ โอ้ my god ตอนนี้เราอยู่ที่นิวเดลีแล้ว
ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามนั่งรถมาหกชั่วโมงยังไม่กินข้าวเที่ยงเลยตอนนี้กำลังไปหาข้าวเที่ยงกิน
ตอนนี้เหมือนเป็นตลาดอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เหมือนแบบเป็นย่านช้อปปิ้งเมียงดงเหรอหรืออะไร
ช้อปปิ้งไหม
A few moments later.
อ่ะ ในที่สุด ความรู้สึกแรกของนิวเดลีค่ะ
หนาวมากไม่ใช่อากาศนะเพราะว่าในรถเปิดแอร์เย็นมากแล้วพอลงมาข้างล่างก็ช็อปไปเลยที่นี่ขับรถเถื่อนมากการบีบแตรเป็นเรื่องแบบปกติมากอยู่แล้วแต่ว่าอันเนี้ยคือรถขับแบบระยะประชิดมากๆสมมติเดินอยู่ก็คือรถห่างจากตูดประมาณหนึ่งเซนแล้วก็แบบปีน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 
อ่ะเนี่ย
เนี่ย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 อย่างเงี้ยอย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
อืม
Maharani mutton, Maharani mutton,
อ๋อแพะ
แพะ
chicken korma,
อ๋อนี่คอมาก
butter naan.
โอ้
อ่ะก็นั่นแหละ
เอาเป็นว่า
คือประมาณว่า
ตอนนั้นบ่ายสอง
อืม
กำลังกินข้าวอยู่สถานีต่อไปคือกุสุมสโนวาแล้วพอขึ้นรถมาไกด์ก็บอกว่า
วันพรุ่งนี้ที่เราวางแผนว่าจะไปทัชมาฮาลอ่ะ
มันปิดมันปิด
มันปิด มันปิด แล้วทุกคนก็ตกใจมาก แต่ก็คือแบบ
ก็ต้องไปไม่งั้นก็คือถือว่าไม่ได้มา
ทริปเนี้ย <laughs> ไม่ได้ไปทัชมาฮาลเลย
ถ้าไม่มีทัชมาฮาลไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ก็เลยเอาถ้างั้นก็ตัดไอ้คูซุมโซโลวาออก แล้วก็เนี่ยพุ่งตรงทัชมาฮาลซึ่งตอนนี้เป็นเวลา อ่ะอีกห้าทีสี่โมง แล้ววันปิดห้าโมง ก็
ทุกอย่างจะต้องรวดเร็ว
หวังว่าพวกเราจะไปทัน อืม สู้ๆ
Twelve seconds later.
ก็อยู่ๆคนนี้เขาก็โผล่เข้ามาแล้วก็บอกว่าเขาเป็นไกด์อ่ะ
เหมือนในหนังเลย
เป็นใหม่อีกแล้ว
And your father
เอาค่ะ นี้เราเปิดการ์ดอภิสิทธิ์ชนแล้วค่ะ โดยการให้พี่เขาจัดการทุกอย่าง เอาเงินแก้ปัญหาค่ะตอนนี้
อยู่ดีอะเดินไปไหนไม่รู้ แล้วอยู่ดีเขาก็มีรถ electric bus แล้วเขาก็แบบเหมือนจองที่ให้เรา แล้วเขาก็เดินขึ้นไปข้างหน้า แล้วเขาก็จะไปนั่งกับคนขับรถแล้วเนี่ยไกด์อะ มันมาเฟียปะวะ
เดินทางค่ะดีนะมีต่างหูติดไว้ในกระเป๋าหนึ่งอัน
ดีที่ซื้อมา
มามาเพื่อเรา
ตอนนี้เข้ามาแล้ว โอ้ย เห็นเห็นยอดแล้วนู่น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 นั่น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 โอ้ยตายแล้ว โอเคหลังจากแคมเปญผ่านไปอย่างรวดเร็ว เราก็กำลังจะได้เข้าไปข้างในแล้วก่อนที่ซันจะเซ็ต นี่ทัชมาฮาลอยู่ข้างหลังเรา อันนี้คือเรา แล้วตอนนี้เมื่อกี้พี่เขาบอกว่าถ้าเกิดจะเข้าไปต้องจ่ายเงินเพิ่มอีก
สองร้อย
สองร้อยรูป
คนละนะคนละ
ี คนละสองร้อยรูปี
ไม่รู้ว่าเป็นแบบเป็นแบบ official หรือว่าโกงกู
แต่ว่าเราก็บอกว่า
ถ้ากูก็จ่ายแล้วแหละตอนเนี้ย
ได้ค่ะเอาเลยค่ะเพราะว่า
เออพร้อมที่จะจ่ายทุกอย่างแล้ว
เออ คือเรามาเพื่อการนี้ถ้าเกิดจะไม่ให้เราจ่ายตังค์แล้วไม่ให้เราเข้าไปมันก็แบบเออ
เดี๋ยวมาไม่ถึง
ใช่ ไม่ได้เราต้องถึง ต้องใส่ถุงในรองเท้าแบบนี้ เขาบอกว่าข้างในห้ามถ่ายวิดีโอห้ามถ่ายรูปก็ ขอเข้าไปก่อนนะลากันตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราก็ออกมาอีกทีหนึ่งเย้
ลากันตรงนี้
อ่ะรูปพา
แปะ ถึงแล้วนะคะ
โอเค ตอนนี้กำลังจะออกจากทัชมาฮาลแล้ว โอ๊ย แตะค่ะ แตะแล้วนะ ถึงแล้ว แล้วก็จะไปแล้ว โอ๊ย ความฝันของฉันตั้งแต่มปลายเวอร์ เฮ้ย
เขามาวิ่งเล่นรอบในนี้เรียบร้อย
พวกเรามาวิ่งกันเรียบร้อย เย้ ให้คะแนนทัชมาฮาลค่ะ
สิบเต็มสิบ อืมชอบสวยอ่ะเขาเรียก magic moment เหรอ
คือตอนนี้ท้องฟ้า สวยมาก
หรือ golden time อะไรสักอย่างที่เขาเรียกอ่ะ
ดูดิ
มันสวยอ่ะ
ดูดิ สวยมากเลยอ่ะ
สีชมพูเลย
ไหน มีความสุขมากเลย เย้
บ๊ายบาย
อ่ะทุกคนมา bye bye สิ bye bye ทัชมาฮาลของเรา เย้
ฉันเคยคิดว่าแบบให้ตาเก็บไว้เป็นความทรงจำ แล้วฉันก็ลืม